ในนามของสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดเสวนาวิชาการเรื่อง การวางแผนครอบครัวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรทุกช่วงวัยในวันนี้
ครับเรียนท่าน รองศาสตราจารย์ ดร.ฤาเดช เกิดวิชัยนะครับ ท่านนายกสมาคม วางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ Mr. Kessen Dorcas, the Strategy Director of the PPF S. Oh, sorry, I can't read my staff's handwriting is really horrible. I'm sorry, but fortunately they wrote your name down clearly. My apology. ครับเรียนท่านเลขานุการรัฐมนตรีนะครับ ท่านปลัดกระทรวงท่านที่ปรึกษา และท่านผู้บริหารกระทรวงพม.ที่รักทุกท่านครับ ต้องเรียนว่าการเสวนาวิชาการเรื่องการวางแผนครอบครัวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรทุกช่วงวัยในวันนี้นะครับ การร่วมมือของพม.และทางสมาคมในวันนี้เป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นได้อย่างดีถึงคำว่าการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน การทำงานทุกอย่างจะต้องปรับเปลี่ยนสถานภาพแล้วก็กลยุทธ์กลไกต่างๆให้เข้ากับ สถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไป ผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของการตั้งสมาคมการวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยนั้น ในครั้งนั้นก็เมื่อ 54 ปีที่แล้วก็คือการดูแลจำนวนของประชากร เพราะว่าเมื่อก่อนมีคำขวัญบอกว่ามีลูกมากจะยากจน วันนี้คงต้องมาปรับตอนท้ายหน่อยว่ามีลูกมากชาติเจริญ นะครับ ถ้าหากว่าผมยังอยู่ที่กระทรวงเดิมคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคงจะดีใจนะครับว่าประชากรลด ยิ่งถ้าหากอาจารย์วิพันธ์บอกว่าอีก 50 ปี 60 ปี ประชากรลดเหลือครึ่งหนึ่งโอ้โหรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ยิ้มแป้นเลยเพราะว่า ขยะหายไปครึ่งหนึ่งมลภาวะหายไปครึ่งหนึ่งน้ำหายไปน้ำเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่างแต่ในฐานะที่เราต้องดูภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศดูภาพรวมของการพัฒนาของประเทศนั้นการหดหายไปของประชากรไทยที่เกิดขึ้นนะครับมันสะท้อนถึงความเสี่ยงบวกกับการที่เรามีจำนวนผู้สูงอายุที่มากขึ้นนั้นมันเป็นความเสี่ยงของการพัฒนาประเทศไทยและจะนำพาประเทศไทยออกจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้ประชากรของประเทศไทยลดลงไปทุกวันทุกวัน จำนวนเด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงทุกวันทุกวันสวนทางกันกับจำนวนของผู้สูงอายุนะครับที่นับวันก็จะมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นและอีกไม่เกิน10 ปีจากนี้ไปจำนวนผู้สูงอายุที่จะถาโถมเข้าสู่ วัยของผู้สูงอายุนั้นจะมีมากขึ้นปีละนับล้านคน วันนี้ครอบครัวที่อยู่คนเดียวนะครับมีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเอง วันนี้แม่แจ่มใสอายุ 90 แล้ว ผมก็จะเห็นว่าวันนี้แม่ยังโชคดีแม่มีลูกๆ บังเอิญไม่ใช่ลูกชาย เพราะว่าลูกชายทำงานทุกวันก็เลยไม่ได้เจอหน้าแม่ แต่ว่ายังมีพี่นายังมีลูกสาวดูแลอยู่ ในทางกลับกันยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับ ไม่มีลูก ไม่มีบางคนนั้นไม่ได้มีครอบครัวด้วยซ้ำไป คำถามอยู่ที่ว่าเมื่อคุณถึงอยู่ในสังคมของสูงวัยแล้ว ใครจะดูแลคุณ ใครจะดูแลกันและกัน ดังนั้นการวางแผนครอบครัวนะครับ เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้สังคมไทยของเรากลับมามีความเข้มแข็งขึ้นมาใหม่ การวางแผนครอบครัวนั้นผมเชื่อว่าคงจะไม่ได้พูดเพียงแค่มิติของจำนวนประชากร แต่น่าจะพูดถึงคุณภาพของความสัมพันธ์ของคนภายในครอบครัวด้วย ดังนั้นกระทรวงพม.เราในวันนี้ถึงได้มีความตั้งใจนะครับที่จะทำให้สถาบันครอบครัวนั้นมีความเข้มแข็งกลับขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างเกราะกำบังให้กับเยาวชนของเราให้กับเด็กของเราเพื่อที่เขาโตขึ้นมาแล้ว จะได้อยู่ในสังคมนะครับพร้อมกับภูมิคุ้มกันที่มาจากครอบครัวของตัวเอง ครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันและพูดคุยกันนั้น จะเป็นบ่อกเกิดของความเข้มแข็งนะครับทั้งกายและใจของเด็กและเยาวชนในรุ่นต่อๆไป ดังนั้นการดูแลคนในแต่ละช่วงวัยนะครับตั้งแต่เกิดมาเป็นเยาวชนมาเป็นคนวัยทำงาน ไปจนถึงบั้นปลายของชีวิตในฐานะผู้สูงอายุรวมไปถึงพี่น้องคนพิการด้วยนั้น เป็นประเด็นที่กระทรวงพม.ของเราต้องบอกว่าดูแลกันครบทุกมิติเลยก็ว่าได้ จากการที่ได้เข้ามาทำงานอยู่ 8 เดือนนะครับเข้าเดือนที่ 9 ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิพันธ์นะครับที่ผมจะพูดทุกเวทีเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้อาจารย์กระแตเนี่ยผมคงไม่รู้เลยว่ามันมีความเร่งด่วนเรื่องวิกฤตประชากรอย่างไร จนเป็นที่มาครับของการประชุมนะครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคม แล้วก็ได้ออกมาเป็นตกผลึกเป็นแผนที่นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีชื่อ 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากร เข้าใจดีว่าการสัมมนาในเช้าวันนี้จะมีการถ่ายทอดไปยังพี่น้องชาวพมจ.ทุกๆจังหวัดนะครับ ดังนั้นขออนุญาตฝากผ่านกล้องวิดีโอตัวนี้ไปนะครับ ท่านพมจ.ทุกจังหวัด ขอให้เข้าใจให้ดีว่า 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากร เสาทั้ง 5 ต้น ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนในวัยทำงาน กลุ่มคนในวัยทำงาน การดูแลเด็กเล็กให้มีคุณภาพ การดูแลผู้สูงอายุในการสร้างพลังให้กับพวกเขา การเสริมศักยภาพของคนพิการ รวมถึงการสร้างระบบนิเวศ เพื่อให้คนรุ่นใหม่นั้นมีครอบครัวที่เข้มแข็ง และมีลูกหลานต่อไปในอนาคตทั้ง 5 เรื่องเหล่านี้ ฝากพมจ.และเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานทุกคนของกระทรวงพม.ขอให้ท่านเข้าใจให้ดีนะครับ ว่ามันคืออะไรเกี่ยวข้องกับงานของท่านอย่างไร เกี่ยวข้องกับกรมเด็กและเยาวชน กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการอย่างไร รวมไปถึงการเคหะและพอช.ด้วย เพราะว่าจากนี้ไปผมไปตรวจงานที่ไหน เจอข้าราชการพม.ผมจะถามเรื่อง 5x5 ว่ามันเกี่ยวข้องกับท่านอย่างไรนะครับ อันนี้ขออนุญาตท่านนายกสมาคมสั่งการนะครับ ถือโอกาสเป็นการให้การบ้านนะครับ เพราะว่าวันนี้กระทรวงพม.ของเรานั้น ก็ต้องตามโลกให้ทัน การปรับเปลี่ยนแนวความคิดจากสังคมสงเคราะห์มาเป็นการทำงานในเชิงรุก เพื่อตอบโจทย์การที่จะปรับเปลี่ยนกระแสของโลกที่เกิดขึ้นจำนวนประชากรที่มันลดน้อยถอยลงไปนั้น ทุกฝ่ายจะต้องมานั่งร่วมมือกันนะครับ นโยบายของการแก้วิกฤตปัญหาของประชากรแน่นอนคงจะไม่สามารถพึ่งได้เพียงแค่กระทรวงพม.หรือแม้แต่ทางสมาคมแค่2องค์กรเท่านั้น แต่ความร่วมมือกันนะครับกับทุกๆส่วนของภาคสังคม ทุกๆหน่วยงานของภาครัฐบาลเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ประเทศไทยของเราจะสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตประชากรได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่านโยบายนี้เป็นการทดสอบ ขีดจำกัด ทั้งกระทรวงพม.และของภาคราชการ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ยังไม่มีประเทศไหนที่ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะมาแก้ไขปัญหาโครงสร้างประชากร เพราะมันเป็นภารกิจที่ใหญ่มาก เป็นภารกิจที่ยากมาก ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางสมาคมนะครับ ต้องขอขอบคุณทางสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยนะครับในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆข้าราชการชาวพม.ทุกๆคนนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเสวนาวิชาการเรื่องการวางแผนครอบครัวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรทุกช่วงวัยในเช้าวันนี้ จะสามารถตกผลึกแล้วก็มีข้อเสนอแนะที่ดีให้กับสังคมไทยทั้งภาคราชการและภาคเอกชนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมการเสวนาวิชาการทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณและแสดงความยินดีกับผู้ที่กำลังจะได้รับรางวัลในเช้าวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณครับ
อาสาสมัครดีเด่นด้านการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์
ชนก สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ข อบคุณทุกท่านครับ
โทษทีครับสอบถามความสำคัญของเรื่องของการวางแผนครอบครัวได้ไหมครับ
วันนี้ทางกระทรวงพม.ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมาคมวางแผนครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ เป็นสมาคมที่ อาจจะหลายคนนะครับอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสทำงานร่วมด้วยแต่ต้องเรียนว่าท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรประเทศไทยในวันนี้บทบาทของสมาคมและการทำงานร่วมกันกับพม.การเสวนาวิชาการในเช้าวันนี้ครับจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะหาทางออกนะครับแล้วก็มาร่วมกันถกถึงเรื่องวิกฤตของประชากรของประเทศที่นับวันกำลังจะเข้าสู่สังคมสูงอายุที่เร็วยิ่งขึ้นการลดจำนวนลงของเด็กแรกเกิดนะครับและทำให้ balance ของประชากรในประเทศไทยนั้นไม่มีความสมดุลเกิดขึ้นมันก็จะก่อปัญหาอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทางภาค productivity นะครับทางด้านเศรษฐกิจและประเด็นเรื่องเศรษฐกิจทานโทษครับประเด็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุคนในกลุ่มต่างๆนะครับเพราะว่าคนวัยทำงานก็จะน้อยลงน้อยลงดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมาคมและผมเชื่อว่าการเสวนาในวันนี้นะครับจะได้นำเอาผลนะครับที่ได้รับไปเป็นข้อมูลเพื่อที่จะสังเคราะห์ออกมาเป็นนโยบายในรูปแบบต่างๆต่อไปนะครับ
ในแง่ของประชากรที่คนเกิดน้อยลงในแง่ของพมเราจะไปส่งเสริมผลักดันตรงนี้ยังไงได้บ้างครับรัฐมนตรีครับ
ผลักดันต้องผลักดันหลายมิตินะครับเพราะว่าวันนี้กระทรวงพม.เรามีนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรที่ต้องบอกว่าไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างประชากรนั้นจะดูคนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้นะครับต้องดูทั้งตั้งแต่แรกเกิดนะครับไปจนถึงผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการคนวัยทำงานนะครับแล้วก็ในทุกๆ sector ของสังคมการสร้างระบบนิเวศนะครับให้คนรุ่นใหม่นั้นมีความต้องการที่จะมีครอบครัวนะครับแล้วก็มีบุตรซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกๆหน่วยงานราชการจะต้องมาร่วมมือกันสร้างโครงสร้างต่างๆเหล่านี้เพื่อเอื้อให้คนรุ่นใหม่นั้นมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ยั่งยืนนะครับ